สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ วันนี้มาอยู่กับผมครับจิ้นดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดูงาน หินครับ มาดูท่อกันดั้ม แรงครับฟุบเลยครับ แรงคอเลย <laughs> คอระเฮเลยแรงไม่แรงคอระเฮเลย วันนี้จะพามาชมต่อครับ วันนี้จะเอารถหกล้อ เท งานหินครับ สวยงามครับ ขึ้นลงสวยงามมากครับแต่ละคันนี่ ฝีมือก็ปรึดปราดปรึดปราดครับ จิตจาดครับ โอ้โอ้ระวังระวัง มาดูเจ้าคันนี้ครับ คลึงปริกยำปริกยำเลยปับปับ ฟับเลย คันนี้ก็สีม่วงครับ สีอาจจะเยอะกว่านี้ครับโดนทรงโดนแสงก็ อาจจะสวยงามครับ สีรถทำได้เนียนนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็มาดูการยกดำลงของเจ้าฟูโซ่ครับ กันฝุ่นเต็มใบครับ กันฝุ่นก็เหมาะกับตัวรถพอดีครับทำได้สะอาดตาครับ มาดูเสียงว่าจะโหดแค่ไหนครับ ว่าจะทิ้งยาวหรือว่าสั้นครับ ยาวครับ ยาวครับ โอ้โหหมดหน้าตักครับผม อันนี้ก็ คันนั้นก็ มาไม่ได้ครับผม ก็มันจะสูง คันนี้อาจจะมาไม่ได้ครับ จะติด กันชนครับดู พูนครับ พูนพูนมาก โอมาเลย
เติมตังค์ให้อย่าง200
สู้ไหมสู้ไหมนี่ สู้ไหม โอ้ ติด มีสิทธิ์มีติดนะครับ อย่างนี้นะโอ้โห มันดินมันสูงเกิน โอ้ อันตรายอันตราย
ปังๆหน่อยนะ
อันตรายมากเลย เกือบติดท้องครับ มาดูทอยิงบนครับ ว่าจะเสียงหวานแค่ไหนครับมาติดตามชม โอ้ เฮ้ย
น้ำหน่อยลงน้ำหน่อยไป ค่อยๆค่อย
โหดโหด เสียงแบบนุ่มครับชั้นนี้เสียงนุ่มทุ้มครับ
ๆไป
ฮึบ ฮึบ เจ็บ ระวังระวัง ดูการฝีมือในการเลี้ยวครับเลี้ยวข้ามคลองครับนี่ ไปแล้วครับ ฟ้า ม้วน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 มาดูอีกคันหนึ่งครับ หน้าลอยอีกคันครับ มาจะเป็นยังไงครับ วันนี้มีแต่รถ6ล้อสวยๆงามๆครับ มีแต่ กิ๊กเลยครับ ยอดครับ ดูอะ นี่แต่งนี่ไม่ใช่หมดน้อยๆนะครับหมดเยอะนะครับ ดูอะ แต่งโอ้โหมีแต่ละคัน เจี๊ยบเลยครับมีแต่แบบเจี๊ยบ มีแต่ แต่งแบบ หวานเจี๊ยบเลยครับมาดู ว่าจะเสียงจะโหดแค่ไหนสำหรับคันนี้ โอ้ยกเลย โอ้ โดดดองเลยครับ สัญญาณมือสัญญาณมือ ฮึบ ฮึ ฮึ โอ้ โอ้ยโอ้ มันมากครับคันนี้ คันนี้สุดจริงสุดจริงโอ้ เฮ้ย โอ้ สัญญาณขึ้นนี่ครับขึ้น โอ้ยังโหดครับคันนี้เฮ้ย คันนี้สุดครับสุด สุดจริงสุดจริง โอ้มันมากครับ ระยะทางการเทก็2 กิโลกว่านะครับ
<laughs> ระบบลงน้ำใหม่
อ๋อ โอ้ โอ้ ดำติดครับถ้าเป็นคนนี่กรามคางครับเขาเรียก ทมิงก้อนเลย ยกสูงเกินมันล็อก ต้องเอาตัวช่วยครับ มันหนักด้วยกับบวกกับความขึ้นสูงครับมัน ล็อก ต้องเอาเกี่ยวครับถ้าเป็นคนก็กรามติด หัวเราะแรงกรามติด อันนี้ฝนก็เริ่มโปรยลงมานะครับผม นี่ต้องทดสอบให้มันสูงเลยครับดู เอาให้หมดเดี๋ยวมาดูทีเด็ดหรือเปล่า โอ้โห เอาให้สุดซอยครับ มาดูเจ้าคันนี้ว่าจะมีทีเด็ดอะไรครับ ในการยกเทครับว่าจะเร้าใจหรือว่าไม่เร้าใจครับ ดู ท่อ วนขึ้นครับท่อนี้วนขึ้นครับผม โอ้ ยังหูดอะ ท่อโล่งครับหายใจโล่งครับคันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ในการเทนี่ระยะทาง2 กิโลนะครับ โอ้ไปแล้วครับยาวๆ ฮึบ ฮึบ เอ้ย วันนี้โดนรุมนะครับเจ้า L 8540โดนรุมครับ
2 โลยัง ถึง2 กิโลยัง
หนักครับดูความหนักครับ ยกเกือบไม่ขึ้นนะครับหนัก ดูความหนักก็อาจจะยกยากนิดหนึ่ง เป็นหินนะครับงานหินนี่หนัก ไปแล้วครับ ตัวเจี๊ยบเมยโอยโม
เที่ยวหลังจับกิโลให้ด้วยเด้อ จับกิโลตั้งแต่ที่เทมา
ก็ คลิปนี้ก็ จบที่2 กิโลเมตรนะครับ ก็กำลัง วัดระยะว่าจะถึงยังครับ กำลังสื่อสารกันอยู่ ก็ตอนนี้มาดูการยกต่อเลยครับ ตอนนี้ต้องวัดระยะครับผม เพื่อความแน่ใจครับไปเลยครับโอ้ ไปแล้วนี่วัดระยะทางดูก่อนครับว่า ยังไงกันนี่ ไปแล้วครับ วัดระยะทางกลับครับ ถ้าผิดนี่วู งานยาวเหมือนกันนะ ไปแล้วครับ วัดระยะทางก่อนครับใช้รถไถนะครับละวัดระยะครับโอ้ ไปแล้วครับ สุดลูกตาเลย เบรกก่อนเบรกก่อน เทเพลินเทเพลินครับ ดึงทอยาวๆไปเลยนี่ คลิปนี้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนโอ้หยับ งงในดงกล้วยบัด สื่อสารไม่เข้าใจจอดสิทธิ์ผู้ใหญ่โหลดบัตร